สามหมื่นอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เอาปรากฏตังค์ให้รอบนึง
ครับ
ดาวขึ้นรถกับผมเลยมานี่
ข้าวเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ไปรถเชฟก็ได้ครับพี่เฉิน
ปวดหัวเลยกู
ข้าวเท่าไหร่นะ
บ้านพี่เองน้อง
หกหมื่นเจ็ด
เดี๋ยวเจอกูเชี่ยเรืองเรือรั่วแค่นั้นนะ
ไม่ต่อ
เซล่า
มันปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ว่าไงที่รัก
พี่บอกครับกระเป๋าอะไร
ที่รัก
ไอ้เหี้ยพวกมึงยังไม่ทันน้อง
นิดหน่อย
สมัยสมัยสองสองสี่หนึ่งสี่สามที่มาหมดอะสมัยนั้นอะ
โอ้ยพี่สมัยสองสี่เก้าเก้าอย่าให้ผมพูด
ทำไมคนมันต้องการขวาน
มึงไม่เกิดเลยเฮียตอแหลวะ
เก่งนะเว้ย
มึงยังมึงยังเป็นวุ้นอยู่เลย
เก่งไม่หยุด
สมัยสี่สองสี่สามนี่พี่เก็บมาหมดทุกแดนนะพี่บอกให้แค่นี้
มึงเก่งไม่น่าติดคุกนะไอ้เหี้ย
กูเก็บกูเก็บ
อุ้มหน่อยได้ไหมเมื่อแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยสลับไปอุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไฟหนึ่งเดี๋ยวเจ้าซองเอา dog tag ให้ครับให้หมดเลยครับครับได้ครับนั่นเดี๋ยวเจอกันที่ training นะครับได้
ได้ training อ่ะ
ได้ครับด้าน training นะครับเจอกันที่ training ครับ
ไม่หมายถึงว่าแบ่งมาหน่อยไงมึงมีกี่อันแบ่งมาหน่อย
เทนนิ่ง เทนนิ่งครับเทนนิ่งครับทุกคนไปเทนนิ่งครับไปหน้าเทนนิ่ง
ไปเทนนิ่งไป
ไอ้คุณไอ้คุณไอ้คุณอยู่ไหนวะ
มาไงเราอะ
หนู
ใช่
มา
หนูไปชิงช่องก่อน
มีว่างเหรอ
ว่าไปชิงช่องก่อน
อะไรนะ
เดี๋ยวดูรถว่างให้มีรถว่างไหมครับเอาอยู่นะไปด้วยคนหนึ่งมีคันไหนว่างเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวผมไปเบิกใหม่ก็ได้เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูวางเลยใช่ไหมอ่ะ
ว่างเลยว่างเลย
อ๋อขอ
กูเห็นว่าราคาอะไรวะ
มีมีมีพี่มี
ไปเพื่อนนำไปสามดอพี่พี่มีด
มาครับพี่สภา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองจบจบอีกไฟนะครับ ไปที่ training ครับเหมือนกับของพี่พี่โอเวอร์ครับ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไวจะด้วยแหมไวจะด้วย
ขึ้นมา
ไวจะด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาดิเร็ว
ใช่หรอ
ไอ้ตามจีบฟ้าใจอ่ะ
ได้ยินกูปะเนี่ย
ไอ้ตามจีบฟ้าใจ
ได้ยิน
เอากูดับ
คือว่า
ครับเดี๋ยวเห็นคุยว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่เดี๋ยวมาให้ไม่เราไปไม่ไปสภาล่ะ
ไม่อยู่สภา
ไปเลยก็ได้ครับ
สภารถว่างไหมครับ
ว่าง
ให้คนไปติดรถคนหนึ่งครับนั่นแหละประชาชน
ขอบคุณค่ะ
กินอีกแล้วเหรอ
ไม่ทำอะไรกันนะเฮ้ยเหรอ
พี่จอดับอ่ะพี่มิดอ่ะ
เอาให้มีดกดขึ้นรถมาก่อนดิมันก็ขึ้นรถมีขึ้น
เอาล็อกรถพี่มิดเปิดล็อกรถหน่อย
กูเข็ดแล้วนะพี่ลงน้ำอ่ะกูเข็ดแล้วนะ
เมื่อกี้ยูนะนะครับ ไม่ใช่จุน จุนไม่เจอเลยผมอะเหมือนจะบอกจะไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ อืมลูกผมไม่ค่อยได้เจอเลย
ไปไหนอะโทนี่
ก็ไม่เทรนนิ่งไงผิดทาง
เออเออ training ปิดล็อกปะ
ใช่ผิดทาง
ใจลอยเหรอ
ไม่ผมไม่ได้มา training นานแล้วครับไปที่นู่นบ่อย
ยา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 แล้วแล้วแฟนเองอะไม่เอาเลิกกันแล้วเหรอ
อ๋อแล้วคุยไปแล้วพี่
ทำไมเลิกอะ
เขาขอรถเป็นเพื่อนอะโดนบอกเลิกด้วยเป็นไงของจริง
คนสติดีๆที่ไหนวะมาขอรถเป็นเพื่อน
เออเขาขอเพิ่มสถานะ
ขอพวกเครื่องไม่ขอพวกเครื่องบินเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยสติเขาดีเปล่าวะ
ก็ถูกสติเขาไม่ดีไงเขาก็เลยต้องต้องเลิกกับผม
เออไอ้เหี้ยคนเป็นคนแบบไหนวะไอ้เหี้ยมีแฟนอยู่ดีอยู่ดีมาขอรถเป็นเพื่อน
ถูก ก็เลยก็เลยเรียบร้อยเลย ผมก็เลยบอกเลิกเขาเลย
สมอง เออ
ดีแล้วใช่ป่ะทำถูกแล้วใช่ป่ะ
ทำถูกแล้วทำถูกแล้วไอ้เหี้ยเขาสติไม่ดีแล้วพี่บอกให้จริง
จริง ๆเขาขอลด
รถคุยกับรถได้พี่ว่าก็คงสติไม่ดีแล้ว
เขาขอลดสถานะ เป็นเพื่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
เอ๊ะทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะไม่
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่หือไม่อือเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เอาจริง
เอาจริง
ไม่แบบไม่นี่เหรอไม่แบบว่าไอ้นี่อะไรเลยเหรอแบบไม่ตื้อไม่แบบไม่มีอะไรสัก
ผมคิดถึงเฟสก่อนครับ เฟสมาก่อน
เจโด
เอาสิ
ดาราซะด้วย
เอาไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูไปขายน้ำสัตว์ก่อนเดี๋ยวมา
ไป
ดาราซะด้วย
ยี่สิบสองยี่สิบสองไปยี่สิบสอง
ไม่ไปมันไม่นานไปเอง
อย่า
ฮัลโหล
ที่กดใน
หมดแล้ว
นี่นะโคตรแบดบอยเลยว่ะ
ถูกต้อง เฮ้ย ไอ้เฉิน
ครับนะ
ตะเกียไอ้นี่แพ้อะอยู่มันก็พูดขึ้นมาเลยเว้ยบอกว่าเพื่อนมึงอะนอกจากเปลี่ยนน้ำพระอย่างเดียวแล้วอะต้องกราบมันเช้าเย็นด้วย แต่เพื่อนมึงก็ไม่พูดอะไรเลย
เรียกชื่อแบมหน่อยค่ะ
ปากดีเพื่อนกู
ดำดำใช่ไหมดำ
เพื่อน
กูไม่สนนะไอ้สัตว์ปืนในมือมึงอะไรอ่ะ
ให้เกียรติน้าหน่อย
กูยิงเท้ากูยิงหำมึงนะเอาดิกูยิงหำมึงนะไอสัตว์ยิงหำนะยิง
ทำไม เฮ้ยเฮ้ยเกาะรถ
ยิงหำยิงหำมันรู้จักว่ายิงหำอ่ะ
เฮ้ยแพทแพทเกาะรถแพทเกาะรถ
ก่อรถเอาก่อสภาได้เดี๋ยวขายต่อสองหมื่น
อะไรฮะ
สองหมื่น
เปิดดิเปิดเปิด
ล้านหนึ่งก็ซื้อ
รอบรอบที่แล้ว รอบที่แล้วค่าเพจยังไม่ให้เลยนะไอ้ไอเรืองอยู่ไหนวะไอเรืองอ่ะ
นี่คุณอยู่ไหนวะ มันไม่เอากูเลยอะ
เออเออ
เอาเหรอไม่เอากูเลย
เจี๊ยบางมึงแม่งโคตรใจกระจอกอะไรนะ
มันน่าจะ
ไม่เมื่อยเหรอ
มึงจำไว้เลยนะเว้ยทันทีที่กูลดปืนกูจะต้องตายเอง
มีเพนเยอะปะ
แน่นอนชอบ
หมายถึง
มีเก้าอันเกาะมีสองอัน
หมายถึงชอบเพื่อนเมีย
เกมมากูดีเกมมาดิไอ้นะไอ้เพื่อนเมีย
เกาะเหลือหนึ่งอันละ
เพนเหลือเยอะกว่าเพนนี่
เลขเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับแม่
มาเอาเอา เอ ดี คืนเลขอะไร
หกเก้าครับ
เอาเก็บไว้เผื่อเองต้องใช้อะไร
นะครับหกครับ
นิดเดียวเผื่อ
มึงเรียกมึงเรียกให้มันถูกชื่อได้ไหมให้อีมัมมี่รีเทิร์น
ลูกหนูหนูเรียกลูกหนูว่าตาโทน
นี่
ตาโทนรู้จักเปล่าตาโทนอ่ะ
สองสามหนึ่งแล้วก็กดปืนขึ้นมาอีกทีนึง
ข้าวจะหมดแล้วนะ
เออแค่แล้วไม่กินข้าวเลย
บอกเขาเลยบอกไอ้สภาประกาศเลย
ไอ้ฉันหมด
ไอ้สภาประกาศเลยครับว่าว่าเขาพร้อมหรือยังก็เดี๋ยวเล่นเลย
มึงเล่นของอีแพทนางมัมมี่รีเทิร์น
เมอเมอเมอ
อ๋อมึงรู้ได้ไงอ่ะไหนมึงบอกมึงเลิกกันแล้วไงไหนมึงบอกว่ามึงจะไปหาเมียเด็กไง
ผมบอกแล้วแต่เขาไม่ยอมไปกับผมพี่
มีเมียเด็กต้องมันตัวเช็คบางมีเมียแก่เนาะ
อยากได้ยินเสียงเปี้ยว่ะเพี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องรีบกินข้าวกันนะเว้ย
เปียก็คือเสียงที่ผมตบตูดแพทได้เลยครับดังสุดแล้ว
โอ้โหเหี้ยโรคจิตซะด้วย
ถ้าถือปืนโคตรเท่
ฝรั่งนี่หว่า
เฮ้ย
เฮี้ยจริง
เฮ้ยมาเร็ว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 เล่เอ้ยอย่าประมาทนะเว้ยเราคนน้อย
ทำได้เลยน้าทำบั๊กอยู่แล้ว
ไม่มันมันกดสื่อปืนได้เลย
สือปืนกดสือปืนอะไรของน้า
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ
อ๋อปืนมึงมีท่าควักไอเกียร์
อ๋อปืนน้า
วันนี้วันนี้กูเฉียดเข้าไปหามึงแป๊บเดียวอ่ะหูเกือบแตก
อย่าว่าแต่นะนะเป็นคนนอกรำคาญนะคิดว่ารู้ผมอยู่แบบใกล้ชิดน่ารำคาญขนาดไหน
นะครับ
เออไอ้เกียร์ว่าเจอบิลลี่ตะโกนต่อเจอไอ้ผู้เขียนนั้นร้องเพลงอีกภาษา
ผมแทบไม่ได้พูดเลยนะในไฟอ่ะ
ใช่แต่คือกูลงไปตอนจังหวะมึงกำลังโวยวายพอดีไง
อ๋อนิดหน่อยครับนิดหน่อย
ตอนนี้ฉีดวัคซีนต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
สรุปลูกมึงรู้ยังลูกมึงอ่ะ
ได้น้อง
ทำไมลูกผมทำอะไรกัน
แอบดูบุหรี่
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วไง
ไม่ได้จัดการเลย
ถือไม่ได้ถือไม่ได้
ดูบุหรี่นะ
ลูกมึงดูดบุหรี่
ถ้าดูบุหรี่เกลเหรอ
ได้
ใช่
เกลนะนะ
ใช่
เกลดูบุหรี่เหรอ
ใช่
เสียดายนะ
อ่าโอเคไอ้
เดี๋ยวกูลงรูปให้มึงดูอ่ะเดี๋ยวกูลงรูปให้มึงดู
บินอยู่ไหนวะ
นะครับขอดูหน่อย
ลูกกูดูบุหรี่เพื่อน
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ที่ว่าดูอย่างอื่น
เออจริงไม่แต่โตโตไปค่อยดูอย่างอื่นเหรอตลกไปแล้ว
ค่อยดูดไม่ใช่แต่ตอนนี้ไม่ใช่ไง
ตัวผิดตัวผิด
อ่ะขอดูหน่อย
นะนะบนทวิตเตอร์เลยครับขอดูหน่อย
เนี่ยใครก็ไม่รู้เนี่ยใช่ลูกมึงป่ะ
อืมชัดเลยติดไฟด้วยไฟติดด้วยแบบเห็นชัดเจ๋วเลยอะไม่ได้แค่คาบอ่ะอันนี้คือโนคาบเลยไฟชัดแต่ชัดจัดอ่ะ
เล่นดีกว่าเดี๋ยวไปหาเงินกัน
โอ้ ชัดจัดเลยอ่ะ มา
เตอร์ไปเกาะยังน้อง
ไม่มีนะพี่แต่เพนเยอะ
เกาะไปเล่นใหม่เปล่า
สภา
ทางฝั่งเวสซี่เขาแจ้งมาว่าไม่เล่นปืนเนาะ
ไม่ได้ปืนครับ
โอเคไม่เล่นปืน
ไปตัวไป
เฮ้ยเร็ว
มีสอง
พี่บังผมขอตัวนึงได้ไหมพี่
กระเป๋ากระเป๋า
ห้าหกแปด
เก้าแปดนะพี่
อ่าดูไว้ตั้งแถวเลยค่ะ
สองร้อยตัวเนี่ยเหลือเก้าตัวภายใน
เขาเยอะกว่าเราเด้อเขาเยอะกว่าเราเด้อ
สักตัวไหมพี่ ได้อะไรเทล
ไอไอ
หนึ่งหนึ่งหกครับ
ไอเฮียแก๊งบีจีมันดูแลลูกกูยังไงให้ดูบุหรี่ไว้สัตว์
เยอะกว่าเราเด้อโส
โดนอีกเดี๋ยวมันโดนอีก
บอกก่อนเด้อเขาเยอะกว่าเราเด้อ
เอามานะ
เอ้ยค่อยๆเล่นนะเว้ยใจเย็นนะเว้ย
ไอ้ปืนนะไอ้ปืนนะ
เน้นเน้นเน้น
โชว์โชว์มาสนับลำมาโชว์สนับลำปะให้มันงงอ่ะเอาปะ
โมจิมันสลับดีกว่าสลับสลับสลับช่ำๆไปด้วยดิสกัดคอยสกัดเราเวลาเพื่อนชุบไปหน่อยดิ
พี่มือพี่มือพี่ทำแล้วเราบอกว่าทุกคนหยุดครูมาแล้วอย่างนี้
ครูมืด
หยุดครูมาแล้ว
มันเป็นนี่มืด
สันส้มก็ไปอวยมันเนี่ยมันก็มันก็ชอบด้วยปัญหานะ
พี่เรืองไม่เอาไฮไลท์นะพี่
ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เหี้ยปัญหาคือเหี้ยเพื่อนมันชอบด้วยไง
เออใช่ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ก่อนเริ่มก่อนเริ่ม
ใช่ใช่ใช่
เช็คสไลด์ก่อนปะเช็คสไลด์
สลับบอกอะไรอ่ะ
ใจใจใจ
เออสลับบอกอะไร
ใจใจใจ
ดูไว้พร้อมนะคะ
อะไรเรื่องเรื่อง
เรื่องเรื่องเรื่อง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เดี๋ยวเข้าแล้วอ่ะ
มามาเฮ้ยค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น
พี่บินไปก่อนแล้วไอ้เหี้ยเหมือนหิวหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยดูดิเหมือนหิวหรือเปล่าวะ
เออ
เออตายแล้วกูว่าตาย กูไม่ใช่งูไอ้เหี้ยกูไม่ใช่งู
มันโดนจ้อง มันโดนจ้องว่ะ มันโดนจ้องว่ะ
เอาดิ
เล่นอีกละเออกูไม่ได้เล่นอีกละ
ตายไป
ตาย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 
ตายไปดิอันนี้ตายไปดิเดี๋ยวปัดป่าตายไปดิ
ตาย
โอ้โหสามประสานกูโซโล
เออ
สวยไปต่อไปต่อ
อย่าล้ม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  ไปข้างหลังข้างหลังจะชุบข้างหลังจะชุบ
ชุบชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบหน่อยพี่ชุบหน่อย
เฮ้ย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  ทำอะไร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 เอ้ยทำอะไรทำอะไรยะ
ยา
ผิดผิด
ใหญ่นั่ง ใหญ่นั่งยังไม่ตาย
จุบเลยพี่จุบได้จุบจุบเลยพี่จุบได้จุบจุบได้จุบจุบได้จุบเอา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 สามไปสามไปพี่
ไม่ไม่มีคนชุบผมอยู่พี่เฮ้ยพี่เหลืองชุบหน่อยพี่เหลือง ปั๊ม
ตายหมดตายหมด
เขากดเกิดแล้วเปล่า
ไอเรื่อง
เขากดเกิดแล้วเปล่า
เวไอเรื่องอ้าว
คุณมาลิมานี่คุณมาลินี่
นี่วิ่งมาสวน
เดียว
ใจเย็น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 เฮ้ยใจเย็น
พี่เหลือกูอีกแล้วเหรอ
เชนเอาน้อง
เรียบร้อย
เกิดแล้วเปล่าเขากดเกิดแล้วเปล่าเนี่ย
กดเกิดกดเกิด
กดเกิด
กดเกิดแล้วครับกดเกิดแล้วครับ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
กลับเลย
แต่ก่อนเต็มมาคิดดูดี
เหมือนกัน
กดใส่ก่อนแล้วตาย
ใส่ก่อนเต็ม
ไปก่อนเต็มไปไง
แม่รู้สึกโคตรเจ็บเลยเว้ยมันคือใส่ก่อนแล้วตายไง
อย่าอยู่ใกล้ครับอย่าอยู่ใกล้ครับอย่าอยู่ใกล้ครับอย่าอยู่ใกล้
เขาได้จุบมัน
ข้าชุบข้าชุบให้
คือพอแล้วใช่ไหมเอาเอาต่อ
พอแล้วครับพอแล้วครับของมากู้ชาติมั่งเนาะ ของมันจะหมดแล้ว เก็บของไว้กู้ชาติมั่ง
ตามหนักๆเลยเว้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญเชิญแดงสีทำไมรับเชิญ
ขอบคุณครับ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 
พี่บอลเป็นไรอ่ะ อยาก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 ให้อยากให้พี่เฉินพูดพูดอะไรเกี่ยวกับพวกผมหน่อยได้ไหมครับแบบว่า
ใช่หรอ
ใช่ใช่ครับแบบว่าให้กำลังใจพวกผมแบบว่า
ข
ขอพูด
จะจะไม่ได้บัฟเลย
กำลังใจหรอ
แบบว่าพวกผมมา
เลยครับ
มาแบบว่า
แบบนึงพี่พี่มอง
แปด
คุณลุงกระเป๋าเลยครับ
แปดศูนย์หนึ่งครับ
เท่าไหร่อ่ะ อันนี้จะทองยกให้หมดเลยครับแพ้ครับสู้ๆครับอันนี้จะทองเป็นตัวแทนจากเอ่อพี่พี่เวลลี่นะครับจะทองต้อง
ครับ แล้วเจ้าทองหายไปสองนะ
หายสองแปลว่า
หายไปสองหมายถึงว่า
พี่พี่สองคนสองคนครับ
เหลือง
เจ้าทองเอาให้ครับ วันนี้เจ้าทองเป็นตัวแทนจากพี่ๆนะครับเจ้าทองต้องขอบคุณแล้วก็เหมือนคำพูดคำวาจาอะไรไป ที่แบบว่ามันล่วงเกินไปหรือว่ามันแรงไปเจ้าทองต้องขอโทษแทนพี่ๆด้วยนะครับ ขอโทษครับ
ผมครับครับผมเช่นกันเช่นกันก็เหมือนกันครับดูไว้ก็เหมือนกันนะเพราะว่าดีพวกมันแบบอาจจะมีแบบตะโกนแหกปากมันตาม
ได้ครับ
feel อะ
อ๋อได้ครับเข้าใจครับ
บ้าสมองไม่มีอะไร
ถ้าถ้าถ้าเพื่อนผมพูดอะไรไม่ดีขอโทษแทนด้วยครับเพื่อน
พี่ครับขอบคุณพี่ครับ
ขอโทษพี่ครับพี่ถ่ายรูปแซมด้วยนะขอโทษ
ได้เลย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 
เดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านแรงหนึ่งก็ได้นะ
ขอโทษแทนเมื่อ
ไปถ่ายที่บ้านไปถ่ายที่บ้าน
ถ่ายที่บ้านกันไปถ่ายที่บ้านกัน
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
มันเปรี้ยวไปก็ขอโทษด้วยนะ
ดีมาก
ไปนี่ไปนี่ถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อย
ได้ได้ครับได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะได้ไม่
ไอ้ลุงลงสิ มึงลงสิมึงไม่ต้องขับมึงลงสิ
ไม่อันนี้คือผมอันนี้อยากอยากอยากรู้เองครับอยากรู้เองว่าคือตอนไอตอนเวลลี่เตรียมของมามาเล่นเฟสเนี่ยคือตอนตอนที่โดนหนักๆคือไปโดนกับ วาย เอ็ม วาย ใช่ไหม
อ่าที่มากสุดก็น่าจะเป็น เอช ดี ครับเพราะ เอช ดี เขาของเขาหนาทำให้เขายืนนานครับเจ้าทองเลยสูญเสีย
อ๋ออ๋อไปโดนโดนหนักที่เชิ้ตดำเหรอ
เยอะ คนเลย ใช่ครับเชิ้ตดำของเขาเยอะแบบเยอะจริงๆครับ
คือมันพูดพูดหนักทุกแก๊งเลยว่ะ
จริงพี่
ผมใช้ของทุกทุกไฟเลย
ใช่ครับ
ตั้งแต่เริ่ม
ใช้ใช้ใช้ตั้งแต่เริ่มเลย
หมายถึงว่าเห็นเห็นชนะมามาตลอดเลยเข้าใจแบบแบบชนะชนะแบบว่าใช้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เยอะครับสามสิบทุกแก๊งอ่ะที่เจอมา
แก๊งเลย
เต็มจำนวนทุกแก๊ง
เป็นหมวดที่เกาะกับกระสุนครับที่มันเยอะ
อันนี้ถามได้ไหมครับว่าว่ากระสุนโดนไปเท่าไหร่เพนโดนไปเท่าไหร่แบบเกาะโดนไปเท่าไหร่ประมาณนี้ประมาณได้ไหม
กระสุนประมาณพัน สอง
อ่าสองกระบอกรวมๆประมาณพันนัดครับ
ใช่พันอาตีกลมๆประมาณพันนัดได้ครับ
พันนัดเลยเหรอ
พันกว่าได้ครับใช่ครับ
ครับครับแล้ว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 อีกที่เหลือที่เหลือ
อ่าเพนประมาณสี่ถึง
สี่
ห้าพันครับสี่ถึงห้าพันครับ
เฮ้ยสี่ถึงห้าพันขวดเลยเหรอ
ใช่ครับเจ้าทองทุ่มทุกแก๊งเลยฮะทุ่มทุ่มแบบทุ่มหน้าตักเพราะเจ้าทองตั้งใจให้เข้ารอบหนึ่งในสามเจ้าทองอยากหาประสบการณ์มากกว่าครับว่าสิ่งของเนี่ยเราหาตอนไหนก็ได้ครับลงเพราะเจ้าทองมองว่าเงินเนี่ยเราหาได้อยู่แล้ว
ประมาณสองพันตัวครับประมาณสองพันตัว
ใช่ครับ
สองสองพันตัว
ใช่ครับ
เอ ดีห้าร้อย
หมดจริงผู้เล่นผู้จริงผู้เล่น
จริงครับจริงครับจริงครับ
ต้องต้องพูดอย่างนี้
ห้าร้อยเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แก๊ง แก๊งพวกผมเจอสามสิบสามสิบทุกไฟเลยตั้งแต่ไฟแรกอะ
อ๋อเออไม่ไม่ แต่ผมแต่อย่าลืมไปว่าส่วนหนึ่งเออใช่ใช่ผมลืมลืมตรงนี้ไปว่าเวดดี้เจอแก๊งใหญ่มาตลอด
ใช่ครับ
แล้วตบตบตบมาหมดเลยอะ
ทุก นั่นแหละครับ
มีมีเจอที่ตึงสุดแก๊งไหนนะครับตอนตอนก่อนเข้ามาก่อนที่จะมา
ทอง มองว่าในในบรรดาที่ไม่ไม่รวมสามสามรอบรอบสุดท้ายไหมครับ
ไม่รวมรอบสุดท้ายไม่รวมรอบสุดท้ายครับ
อ่าถ้าไม่รวมรอบสามรอบสุดท้ายก็น่าจะเป็นพี่พี่อืมอย่ามาแหย่มครับพี่พี่เขาไฟท์เก่งค่ะถ้าทองมองแต่ว่าถ้าทรัพยากรที่เยอะสุดก็น่าจะเป็นเอช
ถ้าเล่น ยากสุด อย่ามาแหย่มครับ
ดี ฮะใช่ครับใช่
อ๋อหมายถึงว่าถ้าตอนที่เจอภัยแล้วเปลืองที่สุดคือตอนที่เจอเชิ้ตดำ
ใช่ครับ
แต่ถ้าถามว่าไฟใครตึงตึงที่สุดคือ วาย เอ็ม วาย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยฮะ
เค
แต่แต่บัฟมันสุด อาร์ ที ครับ
ใช่ครับสี่ฮะพี่พี่
เออได้ข่าวได้ข่าวว่าเขาก็ด่ากันเละเลยอะแบบว่าเดือด
ใช่ครับมันเป็นอารมณ์ของเกมฮะ
เหี้ยเจ๋งว่ะ
ใช่ครับ
แล้วนี่อีอีอีสปอร์ตลงไหมครับ อันนี้อี
ลงครับเจ้าทองพวกเจ้าทองตั้งใจจะลงครับ แต่ว่าน่าจะลงได้แค่ทีมเดียวฮะ
เจ๋ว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 สู้ๆนะสู้ๆนะ
ครับ
เอาเถอะครับ
ครับครับผม
แดนสี่แดนสี่ทำได้แล้วครับ
โอ้
เฮ้ยเจ๋งจริงของจริง
แต่ ยินดีกับพี่ลาพวกพวกพี่พี่ๆด้วยด้วยครับ
อันนี้อันนี้แบบว่าอันนี้อันนี้แบบว่าไม่ไม่ได้แบบว่าดูถูกหรืออะไรนะแต่หมายถึงว่าเอาจริงอะผมไม่คิดว่าเวลลี่จะเข้ามาถึงตรงนี้นะอันนี้พูดกันแบบตรงๆ
สู้ๆ ใช่ครับเจ้าทองก็ไม่ได้คาดคาดหวังขนาดนั้นนะแต่ว่าเต็มที่ทุกแกล้ง
ใช่เพราะว่าตอนแรก
ตอนแรกนึกว่าจะไปตั้งแต่ อาร์ ที แล้วครับ
เออใช่จริงๆเพราะว่าตอนแรกผมผมคิดว่าเวลลี่อะเห็นเพิ่งรวมกันผมเลยกะว่าเอ้ยของผมไม่เยอะหรอกอะไรเงี้ย
ต้องบูลลี่คนด้วยเขาพูดยังไงต้องบูลลี่คนด้วย
ได้เห็นแบบเวลลี่โดนโดนงัดมาก่อนใช่ปะเหมือนมันมีเรื่องมาก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่
ไฟกับยามาแยมไฟกับยามาแยมอะครับ ได้บารมีมาจากพี่แชงคูดครับง่าย
ใช่ครับได้จากพี่พี่นี่แหละครับได้จากพี่
ไม่พอไม่พอ
ได้จากพี่
ๆบารบารมีแชงคูดครับไม่ใช่บารมีเฮียฮงนะ
เฟี้ยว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 
มาปลุกใจนะกูปลุกใจก่อนแข่ง
มีสีแสงใหม่
นี่หลังจากนี้ได้เลยจบเฟสแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นระบบบ้านใหม่แล้วอย่างนี้ก็มันใจหารีเวสลี่มาพร้อมขนาดเนี้ย
อ๋อน่าจะต้องรอดูอนาคตกันนะคะ
ผมว่าเขาต้องขึ้นอาวุธใหม่เว้ยเพราะว่าเขามาเยอะ
เออใช่
ใช่ต้องต้องรีอาวุธใหม่เยอะเลยครับ
ใช่ใช่ครับเพราะเก๊กจะทองไม้พวกไม้ปัวอะไรมันครึ่งนึงเลยนะคะ
โอ้แต่ถึงเวลาผมพูดตรงๆถ้าเกิดว่าของไอ้เวสลี่ยังกล้าเอามาทุ่มกับเฟสกันขนาดเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าเวสลี่โถมทำอะแป๊บเดียวเท่านั้นอะของแป๊บเดียวขึ้นมาเป็นจรวดเลยอะ
ใช่ครับใช่ครับ น่าจะไหวอยู่ครับลุง
ลงมานรกครับมันจะตีเหรียญออกกันหลายคนแล้ว
เฮ้ยนี่เวสลี่จะขึ้นมาเป็นหนึ่งในสี่แล้วหรอคือแบบขึ้นมาแทนเลยเหรอไอ้อันนี้คือแบบนี่คือแบบหนึ่งในสามของเฟสที่ประกาศอะไรบอกไปในไนท์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเวสลี่จะขึ้นมาเป็นเขา
ไม่เอาครับ
ไม่เอาหรืออะไร
ใช่
พอแล้ว
นี่ไม่มีตายไม่มีตาย
นี่นี่นี่พี่แชงคูนนี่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 ยุคสมัยใหม่
พี่
เดิมพันยุคสมัยใหม่มั้งแล้ว
พี่กู๊ดพี่กู๊ด
กูบอกแล้วจักรพรรดิคนที่ห้า
ไม่ใช่จำผิดนี่ไม่ใช่ชันคูนี่พี่กู๊ด
พี่กู๊ด
ลองลองพอซิตี้ให้น้องฟัง
ไปถ่ายรูปกัน
น้องฟังหน่อยไป
ไปไปไป
ถ่ายรูปกัน
นะคะขอบคุณพี่ๆครับเดี๋ยวเจอที่บ้านเจอที่บ้านเจอที่บ้านพี่ๆครับ
เฮ้ยเจอกันบ้านแก๊งเว้ยเจอกันบ้านแก๊งเว้ย
เดี๋ยวไปเราเจอที่บ้านไป
สภาพรถเราดูดิ
เอาลูกกูมานั่งรถกับมันได้ยังไงวะ
เชียร์ได้บ้านแล้วว่า
ถูกต้อง
ได้บ้านแล้วว่าไม่ได้อยู่บ้านนานเชียร์ว่า เออไม่ได้อยู่บ้านโคตรนานเลยอ่ะ
นานนานนานเพราะว่ารอบที่ เอ็น ที อาร์ ได้บ้านไปรอบนั้นมันมี อีสปอร์ตมาขั้นไงที่โคตรนาน
นานจริง